อ่ะนะครับ อันนี้กดไปแล้วนะครับ เป็นรหัส ศูนย์สอง นะครับ จุดจบที่คาดการณ์นะครับ อยู่ประมาณตรงเมาส์นะครับ อันนี้ผมกดด้วยรหัส ศูนย์สอง แล้วก็อยู่ประมาณ เก้าห้า ในเรื่องของเทคนิค Upgrade Area นะครับ ซึ่ง เราคาดการณ์จุดจบไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากมีการแตะจุดจบก่อนนะครับ หรือถึงจุดที่คาดการณ์ก่อนเนี่ย โอกาสชี้เป้าก็โอกาสมีมีโอกาสที่จะเพี้ยนนะครับนะแต่ก็ตอนจบนะครับ ก็ใกล้เคียงกับที่ คาดการณ์นะครับ นะก็คือราคาจริงๆมันควรจะจบตรงนี้นะแต่ว่ามัน delay นะครับถ้าจบตรงนี้ก็จะใกล้เคียงมากนะครับ แต่มันติดข้างบนนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็เป็น รหัส ศูนย์สองนะครับแล้วก็ เก้าห้า ในด้านของเทคนิค Upgrade Area นะครับ สังเกตได้ว่าผมเทรดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วมาเทรดอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะว่าในช่วงของวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกราฟมันเทรดไม่ได้นะครับ ก็คือเทรดได้บางช่วงบางตอนนะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่เสี่ยงในวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะเป็นกราฟที่อันตรายพอสมควรนะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ